เอาเลย สวัสดีครับ ต่อนะครับเนี่ยขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขอบคุณ จอบอยู่นู่นครับจอบอยู่นู่นครับไม่ใช่ จอบอยู่นู่นครับ คิดถึงครับคิดถึงครับคุณน้องแต่สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ เมื่อคืนใส่ชุดเทาเราเรายืมชุดเขามาใส่ครับยืมชุดจอมยืมชุดเอ่อโฟเขามาใส่ เพราะว่าเรานี่ไงเราเหมือนเราเราอยากใส่ชุดคู่กับแพรวน้องออยยังเลยครับผม แล้วก็เห็นบอกว่าเราไม่ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้น้องจะได้มาเปล่าว่าเห็นว่าน้องจะต้องเคลียร์ธุระทางบ้านด้วยอะไรเงี้ยครับผม คิดถึงนะครับคิดถึงครับน้องกฐินเมื่อไหร่จะมาดูพี่แนทแล้ว คิดถึงครับ สวัสดีคุณดารินด้วยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณอเมริกาโน่ครับผมสวัสดีครับพี่จูนสวัสดีครับ สวัสดีครับกำลังใจของสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่จูน สวัสดีคุณนันวัฒน์วัฒนันด้วยครับผม คิดว่าปะ ยิ้ม ยิ้มสิ โอ้เชียงใหม่เชียงใหม่ FC ตามไปไม่ไหวเราก็เข้าใจครับผมเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มันไกลเหลือเกินนะใช่ป่ะ ใช่ไหม เมื่อวานป้ายไฟอลังการเวอร์ใช่น้องการมีน้องคนหนึ่งชื่อว่าน้องเจนนะเขาทำมาให้พี่แล้วมันมันใดๆคือน้องเจนนะเขาทำเขาทำมืออ่ะเขาทำเหมือนแบบเป็น handmade อ่ะคือแบบ เป็นของทำมืออ่ะนั่นแหละคือมันบ่งบอกถึงความอันนี้เลยบ่งบอกถึงความแบบความตั้งใจ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ดีครับคุณนัทสุดหล่อดีครับ คุณพี่เวอร์ชันไทยมาเลเซียนะครับผม พี่จูนกินข้าวกัน เนี่ยครับไปซื้อของกินมาเมื่อกี้ซื้ออ่าหมูทอดแล้วก็ข้าวเหนียว แล้วก็เนี่ยครับนี่ซื้อ อ่า อะไรนะกุ้งอบวุ้นเส้นมา ผมให้ขึงไว้เดี๋ยวผมทำเอง
ไอ ไอ้ทุ่งดำนี่ที่ข้อไม่นี่คือพันไม่หมดเลยใช่ปะ
เพราะมันหลุดไง วันนี้เจอมาทับหลวงวันนี้เจอกันครับพี่จุ๊บแจงเจอกันที่ทับหลวงครับ อ่าทุกคน เดี๋ยววันนี้ ไปซื้อห่อหมกเปล่าไม่มีเขาไม่ได้มาขายเนี่ยแซวเหมือนแม่ค้าเลยเมื่อกี้ไปถึงแม่ค้าแม่ค้าบอกว่ากินได้เยอะนะจ๊ะแบบเยอะๆนะจ๊ะแต่ว่าวันนี้ห่อหมกไม่ขายอะจ๊ะดูดิดูแม่ค้าแซวเฉย หาเยอะนะจ๊ะครับพี่จูนกินด้วยกันไหมครับ ก็ล้างหน้าให้สะอาดครับผม ล้างหน้าให้สะอาด แซวแทนหมามีค่ะน้องปุ้ยดังเลยดังเลยดังเรื่องนี้ดังเลย เรื่องเล่นลิเกไม่ดังดังเรื่องนี้ อ๋อเห็นครับผม ยอดเท่าไหร่ครับฝากยอดมาเท่าไหร่ครับ ต้องลือไปงานเรื่องห่อหมกใช่ต้องลือไปงานเลย ทุกคนต้องลือไปงานเลย วันนี้ป้ายชื่อบารมีไฟสวยซ่อมมาเหรอ ซ่อมมาเหรอ ก็กินเพราะความหิวเนี่ย แต่เดี๋ยวเริ่มเริ่มเริ่มจะอิ่มละ เดี๋ยวผมอิ่มแล้วผมเปิดระบบติ่งนะทุกคน อันนี้บอกนะครับวันนี้ยังมีรางวัลอยู่แค่ ห้าพัน บาทนะครับจากด้อมไหนวันนี้ยังมีรางวัล ตอนนี้รางวัลค้างที่ ห้าพัน บาท จากด้อมนะครับเดี๋ยวจะฝากไงก็ฝากระบบติ่งกันด้วยนะครับ เมื่อคืนนี้ถือว่าเป็นที่เป็นเรื่องที่น่าภูมิใจคือ ผมรู้อยู่แล้วว่าแพรเขาทำได้ดีอยู่แล้วแล้วคือเขาเป็นคนที่ เสียงดีแล้วเสียงเขาเสียงเสียงสะกดคนดูแน่นอนผมจึงให้แพรเป็นรัดเก้าแล้วก็เลือกที่จะอะไรลูก ให้เข็มทองของแล้วก็แล้วก็แล้วก็เลยเลือกเลือกเพลงบุพเพสันนิวาสเพราะว่าเรารู้ว่าแพรแพรแพรต้องขยี้เสียงได้ดีมาก ใช่เมื่อคืนประทับใจผมก็ประทับใจน้องน้องแพรเหมือนกัน อร่อย อร่อยอ่ะ รอน้องออยลงมาหาก่อน ฮะ
ที่ส่งมาร้องตอนไหน
ความเปรี้ยว เอาน้องมาเพิ่งลงไลฟ์เหรออ๋อไม่รู้เลย ขอบคุณครับคุณป้ายายพีเค ใช่ กินอย่างเป็นซาแพ็คผมชอบกินกุ้งอบวุ้นเส้น สิบเอ็ดเจอกันครับผม แอดรู้ไหมพี่ดูลิเกมาหาชอบแหละนะแต่สำหรับทุกคน อ่านแชทหนูไม่ไม่อ๋อดีดีดีครับแต่ประทับใจขอบคุณครับ ก็ฝากเป็น FC พี่แน็กกันเยอะๆนะครับผม พี่แน็กต้องพี่แน็กอยากมี FC เยอะๆอ่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกาแอบ เสียเวลาจ้า เสียเวลาอ่าถูกแล้ว เดี๋ยวปักหมุดกันเลยดีกว่า เสื้อสวยจังอ๋อขอบคุณครับ ทุกคนครับเริ่มต้นกันเลยครับผมตอนนี้เดี๋ยวผมผมปักหมุดแล้วนะครับผมฝากระบบติงให้กับแดดดี้ในวันนี้ด้วยนะครับผมตอนนี้ผมได้รางวัลวันวันตั้งแต่วันนี้ตื่นมาเนี่ยได้รางวัลจากไรดอมมาก็คือ ห้าพัน บาทนะครับรางวัลคราวที่ ห้าพัน บาทตอนนี้ก็มาฝากระบบติงกันด้วยนะครับผมระบบติงนะครับในในคืนนี้นะครับผมฝากทุกคนนะครับเริ่มกันเลยครับผม ใครจะเป็นผู้ประเดิมเปิดระบบติงเป็นคนแรกเชิญฮะ เมื่อเช้าผมพี่หน้าเหมือนตานึกหนูว่าหนูว่าหลอกว่ะขอบคุณครับก็ได้เขาโครงไงเขาเรียกเขาได้เขาโครงมาจากพระบิดาท่านขอบคุณครับคนแรกมาแล้วระบบติ้งใบแรกมาแล้วจ้า หนึ่งใบแดงแรกมาแล้วจ้าโอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับระบบติ้งห้าร้อยบาทหกร้อยนะครับผม ได้หกใบแดงแล้วครับผมไปกันต่อครับไปกันต่อครับ แต่ที่ผมจะไม่พลาดเลยนะก็คือ ไข่เต่า กินปะกินตรงนี้ปะเยอะแยะเลยนะ เอาอะไรปะ
เฮ้ยไอ้นี่ร้านเดิมมันเนี่ยไม่ใช่
ร้านเดิมร้านเดิม
ที่เรามาขายเนี่ยเหรอ
เขาเจอเขาเจอพี่ไอ้ไอ้หนูมาดิเออตะโกนลั่นเลย ขอบคุณครับ พี่นุ้ยนะถึงงานแล้วไปไหว้พระมาด้วย
เฟิร์สเฟิร์สสวัสดีทุกคนยัง
ขอบคุณครับคุณยาย
สวัสดีพี่แนทยัง
ตอนนี้หกใบแดงแล้วครับ สู้ๆค่ะสอบสู้ๆค่ะ สวัสดี FC นุ่นนะครับ ตอนนี้ที่หกใบแดงนะครับ เจ็ดใบแดงครับขอบคุณครับ
ไอโยนมี มี ไอโยนใช้แบบ
พี่โจโรลาฝากระบบติ่งด้วยนะครับ เจอกันค่ะเจอกันครับพี่หนึ่งตอนนี้เจ็ดใบแดงแล้วครับทุกคนพี่เปิ้ลครับฝากระบบติ่งหน่อยครับเจ็ดใบแดงครับเจ็ดใบแดงแล้วครับ ขอบคุณพี่โนรีครับขอบคุณครับ